Vivienne มีเดีย แอปหาเงินออนไลน์สำหรับสายฟรี ดูคลิปวิดีโอโฆษณาต่างๆ เป็นจำนวน 5 ครั้งต่อวัน รับเลย 15 บาทต่อวันสำหรับ VIP 0 เมื่ออัปเกรด VIP จาก VIP 0 สามารถดูได้วันละ 5 ครั้งต่อ 3 บาทต่อวัน งานประจำเป็น VIP 1 8 ครั้งได้ 3 บาท คูณ 8 ได้ 24 บาทต่อวัน VIP 2 12 ครั้งได้ 5 บาทต่อคลิป คูณ 5 ได้ 60 บาทต่อวัน VIP 3 18 ครั้งต่อการสั่งซื้อ 7 ได้ 126 บาทต่อวัน VIP 4 งานประจำ 24 ครั้งต่อการสั่งซื้อ 9 ครั้ง ได้ 216 บาทต่อวัน วันที่หมดอายุมีเวลา 365 วัน คุณสามารถเลือกซื้อและเลือกจับจองกันได้สำหรับการหาเงินในแต่ละวัน เพียงแค่คุณดูคลิปวิดีโอเป็นเวลา 15 วินาที ก็จะได้รับเงินไปเลย เท่านั้นจากการเติม VIP ต่อวัน ตอนนี้ฉันมีอยู่ 200 บาท หากคุณสนใจคลิกลิงก์ใต้คลิปของผมได้เลย อย่าลืมมาเป็นชาว Vivienne มีเดียกันนะครับผม ใหม่และกิจกรรมโปรโมชั่นวันสงกรานต์นี่เลยเชิญเพื่อนมาสาดน้ำสำหรับคนที่เชิญเพื่อนได้ 10 คนรับไปเลย 30 บาท กดรับที่นี่ เชิญเพื่อน 30 คนรับ 100 บาท เชิญเพื่อน 50 คนรับ 200 บาท และ 120 คนรับ 500 บาท อย่าลืมดูกติกากันตามนี้เลยสำหรับ user ชาว Vivienne มีเดีย